สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สายการบินทำลายแอร์ไลน์
สายการบินที่ทำให้ทุกท่าน
ตื่นเต้น เร้าใจ
พร้อมตายได้ตลอดเวลา
ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านเข้ารับบริการกับสายการบินเราได้เลยค่ะ สำหรับคุณสมบัติของการเป็นแอร์ของเรานะคะ เราต้องสามารถทำงานที่มีสภาพความแวดล้อมกดดันสูงได้เป็นอย่างดี สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดี มีส่วนสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรขึ้นไป มีความอดทนสูง แล้วก็เข้าใจความแตกต่างทางวัฒนธรรมค่ะ สำหรับลักษณะงานของเรานะคะ แอร์โฮสเตสหลายๆ คนคงบอกว่าเราจะเป็นพนักงานเสิร์ฟบนท้องฟ้านะคะ แต่ความจริงแล้วงานของเราไม่ใช่แค่งานเสิร์ฟนะคะ เราจะเป็นงานบริการดูแลความสะดวกปลอดภัยของผู้โดยสารทุกท่านค่ะ ก่อนขึ้นเครื่อง สามสิบ นาทีนะคะ แอร์โฮสเตสต้องทำการตรวจเช็คอุปกรณ์ เครื่องรักษาความปลอดภัยนะคะ เช่น เครื่องช่วยหายใจ ร่มชูชีพนะคะ ให้สามารถพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลาค่ะ คุณต้องเข้าเช็คห้องสุขาหรือห้องน้ำนะคะ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดหรือระบบบำบัดน้ำเสียไม่สามารถทำงานได้ คุณต้องแจ้งให้ช่างมาซ่อม ไม่ฉะนั้นเครื่องบินจะไม่สามารถขึ้นบินได้ค่ะ ในส่วนของอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ต้องตรวจนับให้ครบกับจำนวนผู้โดยสาร ในกรณีที่เป็นอาหารพิเศษหรือผู้โดยสารท่านไหนแพ้อาหารประเภทใด แอร์โฮสเตสต้องตรวจเช็คแล้วก็ดูแลอาหารส่วนนั้น อย่านำอาหารที่ผิดพลาดไปเสิร์ฟให้กับผู้โดยสารค่ะ ใน flight บินระยะไกลนะคะ เช่น flight บินที่บินไปยุโรป ต้องตรวจเช็คหนังสือพิมพ์ ชา กาแฟ หรือว่าถุงเท้า หูฟัง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เราจะให้บริการกับผู้โดยสารด้วยค่ะ การทำงานของเรานะคะ จะไม่มีการเลือกว่าจะทำตอนกลางวันหรือกลางคืนนะคะ ขึ้นอยู่กับตารางบินของแต่ละคนค่ะ
สำหรับโครงสร้างของสายการบินของเรามีดังนี้ค่ะ สำหรับโครงสร้างของสายการบินแอร์เรานะคะ ในส่วนของ ไอ เอ็ม นะคะ จะเป็นผู้จัดการเที่ยวบินนะคะ เป็นลักษณะ flight พิเศษค่ะ บินในทวีปยุโรป ต่อไปก็จะเป็น เอ พี นะคะ ก็คือหัวหน้าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ ในกรณีที่ไม่มี ไอ เอ็ม นะคะ เอ พี จะเป็นตำแหน่งหัวหน้าใหญ่สุดค่ะ ต่อมาก็จะเป็น เอ พี อาร์ นะคะ หัวหน้าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเหมือนกันค่ะ แต่เป็นลักษณะเพิ่งได้เข้ามาทำงานค่ะ บินในระยะใกล้ๆ ต่อไปเป็นลำดับชั้นของแอร์นะคะ เอ เอส เอฟ จะเป็นระดับชั้นบินในระดับชั้น First Class ค่ะ เอ เอส อี จะบินได้ทุกทวีปค่ะ เอ เอส อาร์ บินได้ในระยะใกล้ๆ หรือทวีปเอเชีย อาเซียนค่ะ เอ เอส วาย บินใน Economy นั้นๆ ค่ะ แล้วก็ เอ เอส ที จะเป็นเพิ่งเข้ามาทำงานยังไม่ได้ผ่านการทดลองงานค่ะ
สำหรับการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานนะคะ พนักงานต้องได้รับการฝึกอบรมจนครบ แปด สัปดาห์ จึงสามารถปฏิบัติงานจริงได้ ซึ่งในเดือนแรกจะเป็นการทดลองบิน และมีการประเมินผลการปฏิบัติงานจากหัวหน้าในทุกๆด้าน เช่น ความตรงต่อเวลา การประสานงาน ความซื่อตรง อารมณ์ และการแสดงทัศนคติค่ะ เมื่อผ่านการทดลองงานและปฏิบัติงานได้ครบ หนึ่ง ปีแล้ว จึงจะสามารถบินข้ามทวีป แต่ยังคงปฏิบัติงานในชั้นประหยัดเหมือนเดิม เมื่อปฏิบัติงานได้ครบ หนึ่ง ปี หก เดือน จึงจะสามารถสมัครในชั้นธุรกิจได้ และในการรับสมัครครั้งนี้จะพิจารณาประวัติการทำงานด้วยนะคะ เมื่อผ่านการทำงานที่ชั้นธุรกิจแล้ว จึงจะมีสิทธิสมัครงานในชั้นหนึ่ง ทุกครั้งที่มีการเลื่อนขั้นในการทำงานจะได้รับการฝึกอบรมเพิ่มเติม ทั้งในด้านอาหาร เครื่องดื่ม การบริการ การดูแลรักษาความปลอดภัยบนเครื่องบินด้วยนะคะ วิธีการประเมินเราจะใช้การประเมินโดยหัวหน้างานที่อยู่ในความรับผิดชอบเป็นผู้ประเมิน เนื่องจากหัวหน้างานเป็นผู้ดูแลโดยตรง รู้ขอบเขตและความสามารถของพนักงานค่ะ
สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ ควรใช้การประเมินแบบบาร์โดยให้ผู้โดยสารประเมินพนักงาน ผ่านทางเว็บไซต์ของสายการบินค่ะ ซึ่งการประเมินแบบบาร์นะคะ จะเป็นการประเมินพฤติกรรมสังเกตเห็น ซึ่งมีอยู่ ห้า ระดับค่ะ มีตั้งแต่ระดับ หนึ่ง คือระดับพฤติกรรมที่แย่ที่สุด ไปจนถึงระดับ ห้า คือระดับพฤติกรรมที่ดีที่สุดค่ะ โดยการประเมินผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีรูปของพนักงานเพื่อสะดวกในการประเมินค่ะ
ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการสายการบินของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ